ฮัลโหลวิทย์น้อย มาเรียนกันเถอะ ดวงอาทิตย์ส่องมาสว่างทั่วฟ้าไกลโลกกลมหมุนรอบตัวเองทุกวันไป
เขาบอกว่ามือเรามีลายนิ้วมือ จริงหรือเปล่า
จริง
รู้ได้อย่างไร
ตรงมือหนูมีเส้น
หนูบอกว่าอะไรนะ มีเส้น เพื่อนบอกมีเส้น เราอยากรู้อะไรเกี่ยวกับมือของเรา ใครอยากรู้ยกมือขึ้น อ่ะทีละคนอ่ะแตงกิ้วอยากรู้อะไรเกี่ยวกับมือ
อยากรู้ว่าลายนิ้วมือเกิดมาจากอะไร
ลายนิ้วมือเกิดมาจากอะไร ไหนลายนิ้วมือหนูอยู่ตรงไหน หรอ ลายนิ้วมือเกิดจากอะไร ลายนิ้วมือของคนเราเนี่ย เด็กๆคิดว่า มันเหมือนกันหรือมันต่างกัน
ต่างกัน
ต่างกันใช่ไหมคำว่าต่างกันเนี่ยแสดงว่าต้องมีหลายแบบหรือมีแบบเดียว หนึ่งลายนิ้วมือเหมือนกันไหมสองลายนิ้วมือเรามีกี่แบบ อันนี้คือสิ่งที่หนูอยากรู้ใช่ไหม เดี๋ยวเรามาดูนะ ว่ามันจะเป็นจริงไหม
รู้จังเลยวิทยาศาสตร์สนุกจัง เราเป็นวิทย์ไม่น้อยร้องเพลงกันดังๆเรียนรู้ทุกอย่างด้วยหัวใจใฝ่ฝัน ทดลองนู่นนี่เล่นไปพร้อมกัน สนุกทุกวันบ้านนักวิทยาศาสตร์
ลายนิ้วมือของเด็กๆเองทุกคน ถูกป่ะ เมื่อกี้เราตั้งข้อสันนิษฐาน ข้อสังเกตว่าลายนิ้วมือคนเราเหมือนกันไหม ที่หนูถามครู ลายนิ้วมือคนเรามีกี่แบบ ถูกไหม แต่ตอนเนี้ยเด็กๆยังไม่รู้เลยว่าลายนิ้วมือมันเป็นเหมือนอย่างที่หนูคิดหรือเปล่า ทีนี้นะคะ เดี๋ยวคุณครูจะให้หนูเนี่ยดูก่อนว่า จริงๆคนเราเนี่ยมีลายนิ้วมือกี่แบบ
น่ารู้จังเลยวิทยาศาสตร์สนุกจัง เราเป็นวิทย์ไม่น้อยร้องเพลงกันดังๆเรียนรู้ทุกอย่างด้วยหัวใจใฝ่ฝัน ทดลองนู่นนี่เล่นไปพร้อมกัน สนุกทุกวันบ้านนักวิทยาศาสตร์
Thank you เรียนไปแล้ว thank you ได้อะไรไหนสรุปให้ครูวิทย์ฟังสิ
คือถ้ามันมีลายนิ้วมือ ของคนเราอะแตกต่างกันมีสามชนิดก็คือ ลายนิ้วมือ ลายนิ้วมือ มัดหวาน ลายนิ้ว
มัดกว่า
มัดหวายลายนิ้วมือก้นหอย ลายนิ้วมือโค้ง แล้วถ้าเราอยากให้ลายนิ้วมือใหญ่ขึ้นเราต้องเอามือไปตำที่หมึก และ เราต้องหาแว่นขยายมาส่อง
บ้านนักวิทยาศาสตร์